มีเมื่อกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว เดี๋ยวไอ้ก้อนหินเอามาทำไมวะ เดี๋ยวตอบ7ไปก่อน7อะผิดเหรอเลื่อนหมดในเลื่อนหมดได้ หรือว่ามันจะซ่อนอยู่ข้างหลัง แล้วก้อนหินไม่ทำไม แล้วก็อี โอ้ โอ้ก้อนหินขยายได้นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ8ตัว 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ตัว ไอ้ก้อนหินนี่มันมาทำไมก็งงๆ18ตัวก็ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ้ย1 2 3 4 5 6เยอะเลื่อน1 2 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ตัว17ตัว นับผิดไปตัวหนึ่ง ไปต่อนะฮะ Brain Out เกมโคตรปวดหัวเลย3หรือว่า30ด้านนี่ ไป31แล้วก็ ต่อแล้วกัน40ด้านพอ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะทุกคน ขอดูละที่อัดมา18นาทีนะเดี๋ยวคลิปมันยาวไป ทำไมเด็กผู้ชายถึงชนะ ก็ตาย ทำไงเด็กผู้ชายถึงชนะ นี่ไง กฎของ คานงัดคุณเข้าใจหรือ แล้วใช่ไหม มัน เขาเขียนว่าไงนะมันอ่านไม่ค่อยได้ เขียนตกหรือเปล่าใจ ต้องเขียนตกแน่เลย ไม่รู้ว่าไม่ใช่ลึกแน่นอนนะเขาเขียนผิดแน่นอน แน่นอน ขับรถ ไปป้ายข้างหน้า ก็ไปใกล้ข้างหน้า เอ้า เรียนได้เปล่าวะ เงินนี่มันทำไม เอาฝั่งเนี้ย เรียนได้เปล่ามันเรียนไหนดวงอาทิตย์ลายละ ไป เลยรถนั่งโง่ ไปตกสะพานตาย ทำไงกระต่ายถึงกินแครอทได้ โอเคเอาไปหากระต่ายอ่ะ เอ๊ถูกด้วย ทำไงข้ามแม่น้ำได้สองคน เรืออะไรขยะได้เปล่า ขยะได้ <laughs> สะพาน ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ เลขไหนรวมแล้วได้12ยังไงอ่ะ2 บี 6รีใหม่นะฮะจำเรื่องนี้ว่าทำได้3เปล่า3กับ6ยืนยัน ใช่ด้วยนะครับใช่ใช่ด้วย หลับก่อนปะ เอาเรื่องอะไรเนี่ย เอาเรื่องไปด้วย กล่องวิเศษได้ทั้งหมด มาเล่นเกมตัวตื่นกันเตอะ
มาเล่นตี
แล้วเอาค้อนทำไม ใช่นะ แต่ผมหลุดออกมาอะ หนึ่งได้ เอาไว้ใช่ ถ้าจีกคนที่โคตรโกงจับมาได้ไง
คำถามคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถม
ปฐมจริงด้วยแหละ ปฐมจริงเลย อือหือ อือ ก็1 2 3 1 2 3 1 3ไม่รู้อ่ะ หายไป9มันทำยังไงวะ จนกว่าจะถึงด่าน40ผมจะไม่ล้มเลิก จะหา
ค้นหาสิ่งที่
นี่ไงกดตรงนี้กดตรงนี้ มันรูปนะ กดมั่วๆครับเดี๋ยวก็เจอเอง กดมั่วๆครับ ตัวผมไม่เยอะเลยว่ะกดมั่วๆนั่นไง เดี๋ยวก็เจอ กดมั่ว เดี๋ยวก็เจอเองกดมั่วๆ เกียร์อันเดียวเคสเปล่า ใช่กดมั่วๆแล้วก็เจอ ไป จานต่อไป ฉลาดขึ้นมาก็ยัง
ไม่ต้องเดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวลองทำดูบ้าง พระเจ้าช่วย
พระเจ้าช่วย หลับนานเกินไปแล้วสินะรีบเรียกซูซูให้ตื่นเร็วไอ้นี่จะไม่ซูซู
หลับ
เอ็นในกระปุกมา มามัน
ประตูนี้เปิดได้ไหม
ประตู
แม่มา
แม่มา หาประตู
เดี๋ยว
แม่มา
กูพูดเองนะ
แต่เดี๋ยวจะไปไม่อยู่ พูด
หาก1เท่ากับ5
2เท่ากับ15
3เท่ากับ
5เท่ากับ1ไป
เออ
ใช่ ได้ตะกะเติมตะกะ เอาเดี๋ยวถึงข้อ
แก้วน้ำอัน
แม่สาวอะไรจะเต็มก่อนก็อันนี้ไงอันนี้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 
ไหน
เดี๋ยวมันลื่นได้เอาออกไปดิพี่ ได้นะหนูไป
เคลื่อนย้ายไม้ขีดหนึ่งแท่งได้อ๋อ ถ้าเลื่อนอันนี้365
385หรือเปล่า
อ๋อรู้แล้วครับทุกคน965ใช่ไหม เฮ้ยใช่
ไม่เร็วเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ44ข้อ
ข้อง่ายๆหน่อย อ๋อ แล้ว ปกติหนึ่งไม่มีหางไม่ใช่ แล้ว question mark อันนี้เอาไว้ไหนอ่ะ
โอ้ ฮ่าฮ่า ฉันบอกแล้วเด็กประถมยังทำได้ไม่ได้เพราะเองนั่นแหละ วู้ทำไม่ได้เพราะเองนั่นแหละ ทอมจะทำให้เธอสนใจได้ยังไง ต้องมีเพชรเหรอ ต้องมีบ้านต้องมีรถ ทำรถ แล้วทำไง เลื่อนได้เปล่า เลื่อนเออกระเป๋า
เลื่อน กระเป๋าเลื่อนได้ทุกคน
เลื่อนได้ ไม่สนใจอ่ะ
เดี๋ยวพูดเองบ้าง
เอะโอ เอะโอ
<laughs>
แล้ว
เดี๋ยวพูดเองบ้าง อย่าพลาดนะ
จับรางวัลใหญ่ได้ เริ่ม
เริ่มแล้วก็อึ๊บ ปือ อ๋อ
มันเลื่อนได้เฮ้อีนาง
<laughs>
อีนาง
ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลใหญ่
จับ ก็บอกเองว่าจับได้ก็เนี่ย ยังครับทุกคน
มี6ไง ด้านล่างมีมันฝรั่งทอดกี่ถุง ก็เอ้ย6 6 6
เบิ่ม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 
เฮ้ย มันเลื่อนได้6 10
สิบสูงสุดยอดไอเด็ก
ต่อไปครับทุกคน
จ้า ไปหน้าอยู่ไหน
ตามหาไม่ได้นี่ไงเห็นตั้งแต่ดูดาวอังคาร
มองเกี่ยวดาวคาร์ดก็เห็น
เจ้าจอมซนตัวน้อย เออ
ถึงด่าน50ยังวะเนี่ยโอเค 50ทำไมเราเริ่มคิดแล้วจมทนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ กดตรงนี้ป่ะ
เอาสีมา
อ๋อนี่ไงครับรูป
เอาน้ำมาโอเคสุดค่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลกย้ำคิดย้ำทำ
คิด ก็
มันเกี่ยวอะไรกัน กดสีส้ม3 ครั้ง 2 3 1 2 3 4อ้าว
ทำยังให้
1 1 2 3
อืม นี่โอ้กดสีเขียวอย่ากดสีส้ม
กดสีเขียวสีส้มไม่ต้องกดก็ได้หรือเปล่า เอาต้องกดสีส้มมันถ้าไม่กดสีเขียวไม่ได้1 2 3 1 5ใช่ถูกต้อง
ก็คุณมาฉลาด
กด5 ครั้งได้
ฉลาดขึ้นไหมล่ะ
มันเร็วเร็วไปเถอะ
เลยมาสองด่าน
เอาเอ้ย
เลยมาสองด่านไม่เป็นไร
เลยมาสองแล้วไม่เป็นไรครับด่านนี้
ยัง
อันทำยังไงอะ เลื่อนอะ ลูดเอโอเอโอเอโอ
มาดิจินนี่
จินได้จงบอกเขาเถอะ ถูไทยเนี่ยถูแล้วเนี่ย ออกมาเร็ว แตกฉานทุกภาษา
อ่ะ จิ้มหนังสือ
ความรู้คือพลังใช่
ใช่
เนี่ยด่านเนี้ยด่านสุดท้ายเลยผมลองมาเล่นแล้วครับทุกคนกว่าจะได้ อันไหนมีของมากสุดอกกลม
มัน
เดี๋ยวขอให้แค่นี้ก่อนนะ <sighs> กดดันเราไป แล้วคลิปนี้เอาแค่55ด่าน คือผมเล่นเลยอะครับทุกคน เล่นเกินมาแล้วอะ แล้ว9เอาเปล่าไม่ต้องคิดมาก9มันจะหลอกเรา มันต้อง9แน่นอน มันต้อง9มันต้อง9มันต้อง9เย่อีด่านเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนใช่อีด่านเดียวเท่านั้น เอ้ยเสียงเดียวครับ ปลุก
ปลุกหมูน้อย แล้วผีเสื้อมาทำไมอ่ะ เอา ตื่นไอ้หมู ตื่นดี ทำยังไง เอาผีเสื้อมาไว้ที่จมูกวะ ไม่ใช่
โอ้ย
ดับ
โอ้เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์เครื่องดับนะครับ นี่ลองถูที่จมูกดู กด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 ไอ้หมูแตน